สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สนธิแนะเฉลิมถอยดีกว่า หมดยุคแล้ว เขตบางบอนยังแพ้แต่ทักษิณคือเจ้าของพรรคตัวจริง สนธิชี้เฉลิมทักษิณมนุษย์พันธุ์เดียวกันไม่รู้จักบุญคุณใครแต่ทักษิณมีภาษีเหนือกว่าเยอะเพราะเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริง แนะเฉลิมถอยหมดยุคแล้วแม้แต่คนบางบอนยังไม่เอาควรอยู่บ้านเลี้ยงหลานทบทวนตัวเองทำความดีที่แท้จริงก่อนตาย ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์กในวันศุกร์ที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการ ได้กล่าวถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ประกาศหันหลังให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี หลังจากที่ตนเองและลูกชายไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลว่า ตนรู้จักกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมมานานรวมลูกชายของร้อยตำรวจเอกเฉลิมทั้งสามคน แต่ไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปีแล้วเพราะเส้นทางและอุดมการณ์ทางการเมืองไม่เหมือนกันในฐานะที่เคยรู้จักคุณมาตั้งนมนานแล้ว ผมจะเตือนคุณอย่างแล้วผมจะแนะนำด้วยความหวังดีว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณอย่าไปโกรธทักษิณชินวัตรเขาเลยเพราะคุณกับทักษิณชินวัตรเป็นมนุษย์พันธุ์เดียวกันไม่เคยระลึกถึงใครเอาตัวเองรอดแต่ทักษิณชินวัตรเขามีภาษีเหนือคุณเยอะเพราะเขาดันทะลึ่งเป็นเจ้าของพรรค ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ทุกคนก็รู้ว่าคุณทักษิณต้องการอะไรจากพรรคเพื่อไทยก็ย่อมได้ดั่งใจที่ปรารถนา ถ้าผมเป็นคุณคุณเฉลิมสุขภาพก็ไม่ดีเดินก็จะเดินไม่ไหวอยู่แล้วพูดจาก็ไม่ได้คล่องไหลลื่นเหมือนสมัยก่อนมีปัญหาเยอะแยะในเรื่องการเรียบเรียงความคิดของคุณ แต่ก็ยังคงเอาไว้ซึ่งคารมคมคายเหมือนเดิม ยุคนี้คุณเฉลิมครับ หรือแม้กระทั่งคุณวันอยู่บำรุงหรือนายหนุ่มเนี่ยมันไม่ใช่ยุคของคุณสองคนล่ะเชื่อผมสิถอยออกมาดีกว่า เอาละทักษิณด่าคุณว่ากวนโอยคุณก็ด่ากลับเข้าไปแล้วผมขอเถอะให้คุณจบเพียงแค่นี้เพื่อเห็นแก่มิตรภาพเก่าๆที่เราเคยรู้จักกันมาก่อน คุณพักผ่อนได้แล้วคุณเฉลิมมันไม่ใช่ยุคของคุณจริงๆให้ตาย แล้วการที่คุณหนุ่มวันอยู่บำรุงพ่ายแพ้การเลือกตั้งในพื้นที่ของตัวเองที่เคยครองความเป็นใหญ่เนี่ยมันก็พิสูจน์ชัดแล้วอย่าโกรธผมว่าประชาชนลึกๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เอาคุณในพื้นที่คุณเองเขากลับไปเอาพรรคก้าวไกล ทำไมประชาชนลงคะแนนเสียงให้รักชนก ทั้งนี้รักชนกเองก็เป็นคนที่มีปัญหา คุณไม่คิดในความเป็นจริงบ้างหรือว่าเขาเบื่อคุณ มันไม่ใช่ยุคของคุณที่จะมากระโดดโลดแล่นต่อไปในวิถีการเมือง คุณพักผ่อนอยู่บ้านดีกว่า ล้างไม้ล้างมืออาบน้ำ เอาน้ำมนต์หลวงพ่อที่ไหนก็ได้ มารดตัวสักที แล้วบอกพอแล้วชีวิตพอแล้วกลับไปพักผ่อน คุณก็มีหลานหลายคนใช่ไหมฮะ ไปเลี้ยงหลานดีกว่า ใช้ชีวิตทางบั้นปลายที่สำคัญทบทวนข้อผิดพลาดในชีวิตของคุณว่ามีอะไรบ้าง แล้วตั้งหน้าตั้งตาอุทิศตัวเองทำคุณงามความดีที่เป็นคุณงามความดีที่ไม่มีผลประโยชน์เข้าไปเกี่ยวข้อง ให้กับสังคมให้กับชุมชน เลิกได้แล้วครับ อย่ามากระโดดโลดแล่นในวงการเมืองอีกต่อไปเลย เชื่อผมสิ ให้ตายสิ เชื่อผม มันหมดยุคคุณไปแล้ว หมดจริงๆคุณเฉลิม ถ้าผมพูดแบบสไตล์คุณก็ต้องบอกว่า เฮ้ย หมดแล้วนะ ถอยออกมาเถอะ อดีตเนี่ยมันเหมือนลมที่พัดผ่านตัวเราไป ความยิ่งใหญ่ทั้งหลายเนี่ย วันนี้มันเป็นเรื่องสมมุติล่ะ แล้ววันที่คุณต้องตายไปก่อนเนี่ย ถ้าวิญญาณคุณพูดได้ก็จะบอกว่า เฮ้ย กูนี่โง่ชิบหาย น่าจะเชื่อไอ้ทิมันมานานแล้ว เพราะชีวิตมันมีแต่ความว่างเปล่า วันนี้ไม่มีใครจำได้ว่าคุณเคยทำอะไรกับประเทศไทยบ้าง เชื่อผมเนี่ยคุณเฉลิม กลับไปทำคุณงามความดีที่แท้จริงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่คุณจะตาย นายสนธิกล่าว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ